มาแล้วความเผ็ดความแซ่บความแซ่บความเผ็ดอันนี้เป็นส้มตำที่ดูจริงใจอยู่นะขายของแต่งบ้านที่พี่ลูกอ่ะบอกว่าเป็นร้านโปรดของชีที่สุดดูเอา inspiration เฉยๆอันนี้เรา
ถ้าลูกไม่เอาแม่จะซื้อแล้วนะ
<laughs> แม่
ฉันมีแล้วไงหนึ่งอัน
บ้านเราจะสว่างแค่ไหนก็ได้
จะเอาอะไรก็ได้ในร้านจิ้มเลยที่จ่ายเลย
จังเลย วัสดุแฟนหนุ่มสดๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พีทนัดเจอกับพี่ลูกกอล์ฟนะคะ เพื่อที่จะไปที่ร้านขายของแต่งบ้านที่พี่ลูกอ่ะบอกว่าเป็นร้านโปรดของชีที่สุด เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไง ยังอยู่กันกับพีชชี่ มีบ้านแล้ว มีเฟอร์แล้วไหมนะ วันนี้จริงๆก็ใจอ่ะไม่ได้แบบมีอะไรอยากได้เป็นพิเศษ แค่แบบรู้สึกว่าพี่ลูกดูแบบหืออือกับร้านนี้จังเลย มันจะขนาดไหน ตั้งใจว่าจะพยายามไม่แบบไม่ซื้ออะไร จะมาดูเฉยๆ มาเก็บ inspiration
เรื่องนี้เป็น
มันเป็นชั้นปะ
เรื่องจริง
ภาพจริง
สุด
ไม่ได้ถ่ายทำ
ก็เลยจะต้องมีที่ปิดตา
คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง
ๆแม่มีที่ตั้งชัวร์
ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่ซื้ออะไร ไม่รู้จะทำได้ไหม ตอนนี้ก็คือมาในย่านที่เรียกว่า Islington นะ ดูเป็น area เก๋ๆที่เคยมาย่านนี้อยู่แบบเมื่อนานมาแล้วน่าจะแบบครั้งสุดท้ายน่าจะปีที่แล้วได้แล้วเพราะว่าแถวนี้ก็มีโรงเรียนภาษาที่โกยูนิทำงานด้วยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นย่านน่ารักน่ารักดีนักเรียนก็happy ชอบเนาะอยู่แถวนี้ คลิปในวันนี้สนับสนุนโดยพวกคุณชาว Super Thanks และโกยูนิค่ะ โกยูนิชียังเสิร์ฟไม่หยุดทุกคนไปกันต่อกับอีเวนต์งาน High School and Pathway Education Fair งานแฟร์เรียนต่อมัธยมและปริญญาตรีที่ต่างประเทศ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่และน้องๆมาเตรียมตัวก้าวแรกสู่การต่อนอก เตรียมตัวเรียนต่อไปยังไงใช้เอกสารอะไรเรียนที่ไหนดี ปรึกษาแบบตัวต่อตัวทุกความต้องการแบบโดนใจทุกคนทั้งหมดนี้ฟรีค่ะ บอกต่อเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องที่สนใจไปเจอกันได้นะคะ วันที่ 29 มีนาคมนี้ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปที่ออฟฟิศ Go Uni BTS พร้อมพงษ์ตึกตรงข้าม M Sphere เลย ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เราไปดูคลิปกันต่อจ้า พี่เรามาละนะคะมาแต่กายหยาบ
กะยังไม่ present อันนี้พูดเลยว่าไม่
กายละเอียด
present เพราะว่า
กายละเอียดยังไม่ตามมาเขียนก่อนอีเมลเขียนก่อน
สเลิฟตอนนี้ สเลิฟ busy มาก
ช่วงนี้สเลอแบบ busy มาก PR สาว นัก marketing สาว ผู้บริหารสาวอะไรเต็มไปหมด
ไม่แล้วมันหลายเรื่องจริงอ่ะ
มันมากมาย แต่ก็สนุกดี สนุกดีค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ลูกกอล์ฟมาละร้านน่ะอยู่ตรงข้างๆนี้เองก็เดี๋ยวจะเดินไปวันนี้ก็คือตั้งใจว่าจะไม่เสียเงิน ซึ่งไม่รู้จะทำได้จริงแค่ไหน ก็ต้องช่วยกันยังๆวันนี้ใครจะห้ามใครให้ซื้อของแต่งบ้านกัน ก็เดี๋ยวมารู้เลย สีเราคริสต์มาสอยู่นะ เราเริ่มเลยไหมทุกคน สวัสดี Vlogmas ปี 2025
เดี๋ยวมีคนเชื่อหยุด
เธอต้องดูสีเราในจอมันแบบ
คนหลอนแล้วนะม็อกมากลับมาอีกแล้วเหรอครับเพิ่งจบไปเอง
ตลอดไป เออจะเมาให้ฟังว่าเมื่อกี้ก็คือเข้าไปนั่งซื้อชาใช่ไหมระหว่างรอ ขนาดเดินมาถึงตรงร้านชา แค่เห็นถ้วยที่เขาขาย เอ๊ะหรือเราจะเข้าวงการมัทฉะด้วยการเริ่มซื้อถ้วยชาญี่ปุ่นจากร้านนี้ คือแบบคุยกันไปไม่ถึงร้านของแต่งบ้านเลยจะแตกแตนแล้วทุกคน และอันนี้จะเป็นซีนเปิดของทุกคลิปเราในการ walk วนไป
ใช่ อันนี้มันสวยมากเลย
แต่ตรงนี้มันสวยจริงแสงมันสวยต้องรีบละ
สวยจริงแล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ยพี่ต้องยืนตรงนี้ถูกไหมคะ
รถบัสต่อไปมาจากต่อ <laughs> ตรงไหน
พี่ชี่เรียกรถบัสมาเดี๋ยวนี้พี่ต้องการซีนรถบัสหนึ่งเจ๊อ่ะเปิด
แต่ตอน
vlog ก่อนอันนี้เป็น Vlogmas ปี 2025 ทุกคนแล้วเราแต่งตัว Vlogmas อ่ะ
ตลกมากมาดูเหมือน
มัน
เดี๋ยวจะใส่ candy cane ลงไปบน thumbnail ปุ๊บเราคริสต์มาสได้เลย พร้อมแล้ว
อีกแล้วเหรอคะนึกออกมามีคนถามว่าต้องกินคริสต์มาสพุดดิ้งอีกแล้วเหรอคะ
เนี่ย คริสต์มาสพุดดิ้งจะวนกลับมา
ซีน มาหา
นี่ไงมาร้านขายของแต่งบ้าน
After Noah
ที่พี่ลูกกอล์ฟแบบชอบ
ชอบมากเพราะว่ามาทุกครั้งเสียตังค์ชัวร์แต่ว่าวันนี้ชีพี่เชียอยากมาดู
มาดูเอา inspiration เฉย
ใช้คำว่ามาดูนะแต่ตอนนี้ร้านปิดแล้วยังอ่ะ
ใช้คำว่ามาดูนะ ๆใช่ เอาแบบไม่มีรถบัสไปก่อนไหม
ไม่พี่จี้
รถตำรวจแทนได้ไหม
พี่จี้พี่ขอซีนเดียวพี่จี้พี่เป็น artist
A few moments later.
เร็วแม่
กดเลยพี่ชี่กดเลย เอ้ย
สวยจ้า ตลกมากพอพี่ยืนโพสต์ปุ๊บก็คือมีมนุษย์เดินผ่าน
คนมาเลยมาเลยเพราะกูจะถ่ายเท่านั้นน่ะมีคนถามว่ามา London ทำอะไร
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วสวย
แค่นี้แหละมีความสุขแล้ว จึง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 ใส่ละใส่เพลงน้องเต้นละจบละ
ใส่เพลงเรียบร้อยแล้วเหรอ
เนี่ยใส่เพลง Obsession เราจบละ
สวยเลย
จบเลยปะ
ป่ะ เริ่มแล้วเหรอยังไม่ทันเดินเข้าเลย อุ้ยแต่ก็น่ารักจริงนะ
คือเห็นไหม
400เลยเหรอแม่
ฟังนะลูก
อุ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ บ้าเอ้ย น้องอยากได้กระจกแต่ว่ากระจกอันนี้
ได้ไหมหนูเอาไหมอ่ะ
มันใหญ่ไปน้องไม่มี space
Is it too big?
ใช่น้องอยากได้กระจกที่กลม
But look อันเนี้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะแต่มันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะมีอะไรแบบเนี้ยที่แบบพี่บอกเลยว่ามาแล้วมัน
เออโต๊ะมันน่ารักจริงด้วยอ่ะ อุ้ยอยากเอาโต๊ะอันนี้ไปไว้ในห้องน้ำอ่ะ
เห็นปะพอมาแล้วมันจะแต่ยูต้องซื้อนะเพราะว่าบางทีมันหมดนะบางอันมันจะเป็นพวก second hand vintage
หรือวันนี้พี่จะได้ ไปกับพี่
No พี่ชี่เพราะว่ามันมีเป็นชิ้นเดียวแล้วมันก็หมดนะคือหมายถึงว่ามันไม่ได้มาเรื่อยๆ
ช่วยน้องแบกโต๊ะ อุ้ยแต่อันนี้เขาขายไปเซตสองอ่ะพี่อยากได้แค่อันเดียวอะเด็
จะมีอะไรแบบเนี้ยที่พี่รู้สึกแบบ
<laughs> ที่มันตรงจริตพี่อย่างเงี้ยหรอ
สุดๆเธอ
ที่เปิดขวดหรอ
สุดๆดูดิโอ้ my god มากปะ
มันดูแบบ
ที่เปิดเหมือนสามีชอบกินเบียร์แล้วก็แบบนี่แน่อะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะมันเลิศอ่ะจะร้องไห้ปะดูดิมันเป็นเราปะมันเป็นเรามันเป็นฉันปะ
อันนี้ มันเป็นพี่สุดๆไปเลยเว้ย
สุดๆเธอมันเป็นฉันปะ
เรื่องจริง
สุดๆ
อุ้ยถ้วยนี้น่ารัก มาดูเอาแรงบันดาลใจเฉยๆเนาะทุกคน
I'm not kidding นะพี่
เฮ้ยกระจกอันนั้นน่ะใหญ่ไปแต่อันเนี้ยไม่แน่
พีชี่อันนั้นเล็กเลยน่ารัก
อันนี้ก็ไม่แน่ อุ้ยแต่ทำไมมันแบบมีปริปริอ่ะมันเป็นแบบ damage เหรอหรือเป็นมือสองหรือมันอะไร
No design
เป็นดีไซน์เหรออยากได้อีกเงี้ยเหรอ
ผัวบอกว่าชอบไหมแล้วไปติดที่บ้านเราชอบมาก
น่ากลัวมาก
ทำไมอ่ะ
มันหลอนเหมือนมือ
ใช่เอาไว้แขวนทำเอาอะไรมาหลอนนะ
มันดูแบบ
ใช่ฉันชอบมากอันนี้คือฉันเป็นชั้นมาก
มันดูแบบ
ติดแล้วมันเลิศมากไม่จะอย่าแต่อย่างนั้นสิไม่ใช่นางกวัก
ว้ายอันนี้น่ารักมากอุ้ยร้านนี้เซลล์อยู่ด้วยจาก99เหลือ79เราตั้งใจจะแค่มาดูอ่ะเอาไงดีอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเราก็หมอนอันนี้ไงหมอนสีแซลมอนจะได้แบบตัดเคล้าๆไปด้วยกันกับสีครัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มันสวยมันเลิศมันแบบเธอดูดิมันทุกอย่างมันใช่ปะแม่บอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาที่นี่ถ้าเธอจิตไม่แข็งอ่ะเธอเสียเงิน
แม่มันเป็นสีแบบแซลมอนอ่ะน่ารักอ่ะ
แต่มันน่ารักโคตร
ขอจินตนาการภาพแบบหนึ่ง
ถ้าลูกไม่เอาแม่จะซื้อแล้วนะ
อันนี้เหรอ แม่
เพราะว่าแม่เอาไปกับแม่แม่มีที่ตั้งชัวร์แม่ให้แม่นึกออกเลยมันจะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวขอคิดก่อน
บอกได้ไหมอ่ะ
ขอลองดูสีอันนี้คิดภาพค่ะ
ฮะ so cute
อ้าวไม่ใช่เพิ่งซื้อไปเหรอทรงเนี้ย
ใช่แต่สีดำ
อ๋อแต่ตอนนี้สีขาว
ขาวเลยอ่ะ
วันเนี้ยไม่มีใครห้ามใครแล้วอะก็ต้องช่วยกันยังก็คือวางอันนี้บอกจะซื้อแต่ของจำเป็นก็เลยมาหยิบ
ซื้ออันนี้อุ้ยลูกๆดูดิข้างในอ่ะ
จำเป็นโคมไฟยังพอมีฟังก์ชัน
เราก็จะซื้อแต่ของจำเป็นเท่านั้นอุ้ยลูกๆ
อ๋อเออว่ะอันนั้นสีน่ารักมากเลยอ่ะ
Oh my god แต่สีมันเข้ากับบ้านเราปะ
มันเข้ากับบ้านพี่อ่ะเพราะว่ากำแพงพี่สีนี้เลย
No แต่มัน ใช่แต่มัน orangey นิดนึงนะ
เธอมันไม่ได้ป๊อปมากนะมันมีความน้ำตาล
แต่มันคิ้วมันมีความชาเย็นปะ
ใช่มันมีความสีน้ำตาลเธอมันไม่ได้แบบ
มันมีความชาเย็นอ่ะ
โอ้ยน่ารักสวยแพงก็ต้องช่วยกันยังถ้าเป็นพีทอะพีทจะเอาอันนี้เพราะว่า
มัน timeless เนาะ
I'm bland <laughs> แต่ว่าเพราะว่าพีทเป็นคน bland แล้วไม่ risk taking แต่พี่ดูเป็นคน risk taking ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะเลือกสีนี้
แล้วสังเกตไหมว่าพี่ ไม่แย้งเลยอ่ะพี่เป็นฉันเป็นคน bland
แต่ว่าเพราะว่าพีทเป็นคน bland
แล้วพี่ก็ไม่แย้งเลยอ่ะ
ก็ต้องยอมรับเราป๊อตเสมอมาในการแต่งบ้านใจอะคิดตลอดโอ้ยอยากได้แบบว่าโซฟาสีเขียวอะไรสีใดๆแต่ว่าสุดท้ายป๊อตตลอดน้องประวานอะอ๋อแบบกระดุกกระดิกเธอเป็นคนแบบ quirky เนาะ
Oh my god yes สุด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 
เธอชอบแต่งบ้านแบบ quirky ในขณะที่พีทแต่งบ้านแบบ bland
timeless
<laughs> เป็นคน bland เธอใจเธอดูวนเวียนกับสีขาวอะ
ฉันชอบอันนี้แต่ว่าฉันรู้สึกว่าแบบ do I need it do I need it
At the end of the day it's light
no I want it but do I need it
it's light it's functional ถ้าพี่ยังหยิบอีมือห้อยอันเมื่อกี้ได้ฉันว่าอันเนี้ยก็ควรหยิบไป
Stop it มืออันนี้มัน practical กว่าเยอะเลยนะ
อันนี้ไม่ practical ตรงไหนมันเป็นไฟ
No เพราะว่าฉันมีแล้วไงหนึ่งอัน
บ้านเราจะสว่างแค่ไหนก็ได้ แล้วเธอจะไปวางคู่กันเหรอ เธอก็วางคนละมุม
ไม่ฉันต้องวางคนละมุมอยู่แล้ว
ถูกต้อง เพราะงั้นมันก็ไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว เพราะงั้นมุมที่พี่วางจากไม่มีแสงมันก็จะมีแสงสว่าง อุ้ยฉันเริ่มเข้าใจแล้วทำไมคนดูชอบดูพีทไปซื้อของ เพราะว่าพอมันไม่ใช่เงินเราจ่าย
Rechargeable
เราก็รู้สึกว่าเราก็เชียร์ได้เต็มที่เลย ก็ต้องช่วยกันยังก็คือพี่บอกไฟนี้เหมาะกับบ้านมินิมอลของดิฉันมาก
มินิมอลสุด
อีกนิดนึงก็คือเป็นพลุอันนี้
ๆพี่เอาจบ
เฮ้ยน่ารักอุ๊ยอ๋อชีเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
พี่มันคิวอ่ะ ใช่
เออน่ารักดีอ่ะ
อันเดียวกันกับที่มีที่บ้านเลย
ที่คาดตาคือ
นี่ฉันหามานานมาก Oh my god Oh my god Oh my god yes
อันเนี้ยเห รอ ทุกวันเนี้ยถ้าจำเป็นต้องใช้ยังใช้อันที่แบบเวลาบินแล้วเขาแถมมา
No no
Sorry, is that like the coffee table? Are they only come in pairs? Like the black and the gold one? เขาไม่ขายทุกคนเขาขายเป็นคู่เท่านั้น จบ
ฉันเป็นคนเรียบๆดิฉันน่ะมีปัญหาคือว่าผัวนอนดึกแล้วเราก็ต้องนอนแล้วบางทีผัวก็คือชอบเปิดไฟอ่านหนังสือ
ค่ะ ก็เลยจะต้องมีที่ปิดตา
แล้วเราไม่ทนแล้วเราก็เลยต้องแบบว่าให้ผัวมันเห็นแล้วกูนอนแล้วนะพี่เคยได้แถมมาตอนเครื่องบินแต่ว่ามันมีความอยากมันว่ามัน
เออ มันไม่ comfortable อุ้ยอันนั้นน่ารักอะฉันยังวนเวียนกลับมาที่นี้อยู่
ไม่
เอาไงดีวะอีโต๊ะเนี้ยเพราะมันเซลล์ด้วยอะทุกคนเขาก็ดูเรียกร้องเราอยู่นะ เอาจริงอีสี cushion เนี่ยพี่ก็คิดอยู่ว่าพี่จะไปโทนน้ำตาล taupe น้ำตาลไปเลย หรือว่าจะแบบเลือกเป็นสีแซลมอนมาตัด มันจะได้เข้ากับครัวข้างหลังอะไรเงี้ย แต่นี้ก็ดูเป็นแซลมอนที่ถูกต้องอะแต่ถ้ามีเขาใบเดียวมันก็จะโดดเกินปะ
Later.
พอมันเริ่มมีสีจะเริ่มป๊อตแล้วอะ
อยากได้อันไหนซื้อให้ของขวัญขึ้นบ้านใหม่เลือกเลย
เฮ้ยไม่เอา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 ป๊อตอยู่ป๊อตอยู่
เลือกเลยเลือกเลย เลือกเลย พี่มีเงินเลือกเลย
เฮียแมนจังเลย
จะเอาอะไรก็ได้ในร้านจิ้มเลยพี่จ่ายเลย
วัสดุแฟนหนุ่มสดๆ
จิ้ม
เลือกโทนไม่ได้ว่าจะเป็นโทนแบบโทนแซลมอนหรือว่าไปโทนแบบ taupe อะ
พี่เลือกให้
อุ้ย
ทุกอัน
อุ้ยวัสดุแฟนหนุ่ม
สร้างคอนเทนต์พี่ว่าอันเนี้ยเหมาะพี่ว่ามัน timeless แล้วมัน safe
น้องกลัวว่ามันมีอันเดียวมันจะเหงากำลังพยายาม match กับอันอื่น
แต่ถ้าอยู่เอา safe เลยอ้าวนี่ไงสองสีนี้
ก็เลย
subtle
มันเข้าเหรอ
อ้าวกูเข้าหมดอ่ะมึงเดี๋ยวก่อนนะมึงเข้าเหรอมึงดูเสื้อกูแบบ polka dot มึงถามอะไรกูนี่
เข้าเหรอ ขอคิดก่อน
แต่ว่าถ้า subtle กว่าคือนี่
ใช่ใช่มันก็จะเป็นคู่นั้น แต่น้องก็แบบ เอ๊ะทุกคนแรงมาก ชาวเน็ตแรงมาก พี่ชายแรงมาก พี่ชายบอกว่าดิฉันแต่งบ้านแบบเหมือนบ้านตัวอย่าง
โอ้จมูก
แต่ฉันเป็นคนแต่งบ้าน safe จริง ชีวิตจะไปทางไหน เอาทุกสีอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยคิดไม่ออกไปเดินข้างล่างก่อนไป
อ่ะข้างล่างก่อนไป
เครียดแล้ว
มันมาอีกแล้ว
มันยังตามเรามาอีกทุกคน แย่แล้ว โอ้ย
เห็นปะทุกอย่างมันเป็น
โอ้ยโต๊ะนี้น่ารักอะยังไม่รู้เลยไปทำอะไรแต่ว่าน่ารักมาก
มันมีความ Peachii this one เล็กไปเหรอ
จ๋า เงี้ยวน้องเตี้ยไปหน่อย อันนี้ชีหนักอยู่นะ แต่ว่าน่ารักสุดๆไปเลยอะเนี่ย แต่หมอนอันนี้ก็น่ารักนะ หรือเราถืออันนี้ขึ้นไป match กับอีน้องแซลมอนข้างบนไหม และ
Believe me for one
อุ๊ย แกมันน่ารักมาก
ไหน
นี่สองอันนี้
สวยมาก
สวยปะ
สุดๆ
ควรไหม
สีมันดูแพง
สองอันนี้เนาะ
ชอบไหมไปซื้อครับ
ชอบ
ผมซื้อให้คุณ ไปของขวัญขึ้นบ้านใหม่อย่ามา
เฮ้ยไม่เอาซื้อเองซื้อเองไม่เอาไม่เอาไม่เอาซื้อเอง
จะให้ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ just say yes say thank you
Thank you.
จะหยิบอะไรผู้ชายซื้อให้อ่ะ ไม่ต้องมานั่งเล่นเล่นอะไรเยอะ ก็ขอบคุณเขาไปเลย
ขอบคุณนะคะเฮีย
ค่ะ
Shut up and take my money.
You help
This one
yeah
นี่สรุปพี่เขาก็จบที่สีน้ำตาลนะเขินจังเลยผู้ชายซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้
ผู้ชายซื้อหมอนให้
ผู้ชายซื้อหมอนให้
คุณทุกครั้งที่คุณนั่งทับหมอนคุณต้องนึกถึงผม
งั้นขอซื้อไฟให้ได้ปะ
หยุด คุณเก็บเงินไว้เลี้ยงแมวเหอะภาระคุณเยอะเหลือเกิน คุณเก็บเงินไปซื้ออาหารให้น้องแมวเหอะ แมวคุณก็กินแต่อาหารแพงๆขนแมวสวยขนาดนี้เลี้ยงถูกที่ไหน
เถียงไม่ออกเลย ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ ภารกิจสำเร็จแล้วเราก็ไม่เหลือเงินแล้ว
ไม่ซื้ออะไรจะไม่เสียเงินก็ต้องช่วยกันยังยั้ง
ดังนั้นเราก็จะต้องนั่งถูกเราก็กินอาหารราคาไม่เกิน5 ปอนด์เท่านั้น
เพราะว่า
เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ขอแวะซื้อขนมปังได้ปะ
ที่น้องเกลส์
ได้ไหม
ชีเกลส์ชีเกลขนมปังอร่อยมาก
ใช่ขอแวะซื้อขนมปังก่อนได้ไหม
ก็คือที่พี่ว่าวันนี้ปัญหามันคือเราแต่งตัวคริสต์มาสไงมันก็เลย
มันก็เลยมีความแบบอย่างเงี้ยหรอ
มันเลย festive
มันเลยกระนุบกระนีบคริสต์มาสคริสต์ใจหรอ
แต่มันไงได้หมอน happy มา
ดีใจอ่ะดีใจมาก
หลัวก็บ่นไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ <laughs> เพราะว่า
มันได้เป็นของขวัญน่ะ
ได้เป็นของขวัญดีใจขอบคุณนะคะเฮีย
แกปา หยุดเรียกว่าเฮียหยุดสร้างกระแสสังคมใหม่ๆร้านชีเกลส์เป็นร้านที่แบบอร่อยแล้วเลิศนะ
ขอบคุณนะคะ เนาะ ที่ขายขนมปังน่ารักดีอยากให้พี่ช่วยเลือกว่า
สุดสุดหยุด <laughs> ให้กูเลือกขนมปัง
จะกิน sourdough หรือ focaccia ดี
โอเค fine
เวลาที่เขาบีบไฟสูงอ่ะคือแบบให้เดินแต่ในความคนไทยพอเราเห็นคนบีบไฟสูงเราจะแบบหยุด
หรือว่าเขาวี
เราจะหยุดโดยอัตโนมัติ
เขาบอกให้เดินเลยครับ
แต่จริงๆคือบีบไฟสูงคือเดินจ้า
แล้วก็จริงๆจะบอกเลยนะว่า ทางม้าลายแบบนี้ มีประโยชน์มากเลยมีลูกตุ้มสีเหลืองแล้วกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย
มีลูกโบลิ่ง ก็คือเป็นสัญลักษณ์
คือเราว่ามันง่ายสำหรับรถด้วยคือสมมุติว่าบางทีอะรถขับมามันไม่เห็นไงแต่พอมันมีลูกตุ้มแบบเนี้ยมันจะเห็นเลยว่าตรงนี้มีทางม้าลายทางม้าลาย
ก็จะได้เตรียมหยุด
มันอาจจะมีเคสที่เขาหยุดไม่ทันซึ่งน้อยข้าม100 ครั้ง 99.99 ครั้งเขาหยุดซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีทุกคน
เขาหยุดให้ใช่เป็นเรื่องจริง คิดว่ามันคือแบบเป็น mindset ด้วยนะของคนที่อยู่ในรถว่าคือคนในรถอ่ะเขาต้องหยุดให้เราและเราต้องไม่เกรงใจรถ
จริงนะทางม้าลายก็ต้องรณรงค์นะเราเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เข้าใจอยู่แล้วว่าถ้ามันขับรถแล้วเจอทางม้าลายอย่างเงี้ยก็ต้องหยุดอยู่แล้วอะแต่คนที่ไม่เข้าใจนะบางทีก็ต้องเข้าใจได้แล้วนะบางทีทางม้าลายคนเขียวยังขับรถมาชนเขาเลย
อืม แวะ มาจ้าร้านขนมปัง
โอ้ก็
กิจกรรมแม่บ้านมาก
หอมมาก
อยากให้พี่ช่วยเลือก
อา sourdough
sourdough หรือ focaccia เขามี focaccia ไหม นี่ร้านนี้เป็นร้านขนมปังที่พิชชอบใน London นะครับ ก็จะแบบมาซื้อ sourdough มาซื้ออะไรใดๆ แต่ว่าที่อร่อยก็คือ focaccia เต็มไปด้วยคอเลสเตอรอลเพราะว่ามันสุดๆ เธอเขาเหมือนรู้เขาหยิบออกมาเลยอ่ะ
Oh my god smells
แต่อยากได้แค่แบบ
divine ที่ได้อาหารเช้าแล้ว
แล้วเลยเหรอ
Blueberry muffin
อุ๊ยเธอเป็นทาสรักมัฟฟินนะ
สดสด
เธอชอบกินมัฟฟินมากอ่ะ
สดสด ย่านนี้บอกเลยว่าน่ารักจริงนะมันอยู่แถว Islington มั้งแล้วก็ของวินเทจเยอะ
อ๋อ
เป็นของวินเทจที่แบบสวย
จริงดูเกร charity shop อะไรเงี้ย
ไม่ กูเออ ไม่กู
ดูไม่กุ๊กกูเฮ้ยแต่อยากจะอัปเดตว่าได้ลองซื้อของมือสองและได้ใช้แล้ว ก็ไม่กุ๊กกู
เออแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลา rush hour ไหมถ้าเราลง Tube ตอนเนี้ย oh my god เลยนะพี่ชี่ถ้าเราลง Tube ตอนเนี้ย
มันจะลำบากน้องว่าน้องเสนอว่าเรานั่งแบบดื่มชิลๆหนึ่งแก้ว
เรากินข้าวเหอะ
แล้วก็สั่งข้าวสั่งจ๊อบแจ๊บแล้วก็ข้าวเลยจ๊อบแจ๊บ
เออเออเออแต่ฉันอยากกินผักผัดผักบุ้งอ่ะ
อ้าวอย่างนั้นเป้าหมายก็ชัดเจนแล้วล่ะ
โรซ่าอะ ฉันอยากกินผัดผักบุ้งมากพี่ชี่เราข้ามตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้เลยผมตามเฮีย ตรงเนี้ยก็มีร้านแบบอิตาเลียนมีนั่นมีนี่ก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวเดินเดินดูพี่ feel ไหน แต่พี่กูเปิดมาด้วยอยากกินผัดผักบุ้ง
อยากกินผัดผักบุ้งอยากกินผัดผักบุ้งอ่ะคือเราเป็นคนชอบกินอาหารไทยเราเป็นคนชอบกินอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันเลิศอ่ะถ้าเราจะเสียเงินทั้งทีเราก็อยากกินของที่เราชอบป้า
แบบ get เลยอ่ะไป
เออ
นี่ไงความจอดความใจ
รถ รถบัสทุกอย่างจอดหมดเนี่ยถ้าทำได้นะที่ไทยนะช่วยชีวิตคนเดินถนนได้เยอะเลยนะ
อาจจะลองไม่แน่อีกหน่อยเราอาจจะเห็นในไทย หัดยังเริ่มหัดยังผัดผักบุ้งถึงเวลาที่เฮียจะหัดผัดผักบุ้งหรือยังครับ
Fail อะ ผัดเองได้แต่มันไม่อร่อยอ่ะมันต้องใส่เต้าเจี้ยวอะไรด้วยป้าหรือแบบ
อ๋อก็ใช่ อุ๊ย ก็ไปเบอร์ไกลอยู่นะ ถ้าต้องใส่เต้าเจี้ยวแต่มันก็ต้องใส่แหละ
ใช่ไหมมันต้องมีเต้าเจี้ยวนิดนึง
อืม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 
แล้วกระทะที่นี่มันไม่แดงมันไม่ไฟแดงอ่ะ
อ๋อเออถ้าเราทำที่บ้านนะมันไม่ไฟแดง
ที่บ้านเราอ่ะ เราพยายามจะเคาะให้ไฟขึ้นมามันไม่ขึ้นนะเพราะมันเป็นเตาแบบ
เข้าใจ เตา induct
เออ
ก็จะไม่มี flame
ถ้ามี flame อ่ะก็คือว่าเราต้องหนีออกจากบ้านนี่หรอก
อ่ะในขณะที่พี่เรามุ่งมั่นมากที่จะกินผักบงผักบุ้งนี่
มาเจอแคมเปญการตลาดแล้วตกเป็นทาสเลย
เป็น ทาสการตลาดมาก ร้านเขามีแบบว่า hot right now ท้าทายอำนาจมืดกินจานเผ็ดของร้านเขาแล้วก็จะได้น้ำฟรี
โอ้ย
ซึ่งจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้หิวน้ำขนาดนั้น แต่พอโดนท้ามาปุ๊บ
ต้องเลย
ต้องแหละเมนูอาทิเช่น ส้มตำแกงเขียวหวาน
อืม
มีกะเพรา
อืม
แล้วก็อุ๊ย drunken noodle ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
อุ๊ยอยากกินผัดขี้เมาอยู่นะ แต่ carb จะเยอะไปปะเราจะกิน carb
เรามันเลิศอยู่แล้วอะเรา carb ชน carb ก็ได้ปะ
หรือเราจะไปแบบใสๆเลยแบบส้มตำเฉยๆ ช่วยน้องเลือก
ส้มตำจะได้ขโมยนิดนึง
งงมา <laughs> แต่ใจลึกๆอยากกินผัดขี้เมา
จะสั่งผัดขี้เมาถามกูแต่มีคำตอบอยู่แล้วอีผีถามความเห็นไปเพื่อ
เอาส้มตำเอาน้ำอะไรดี <laughs> I'll take the challenge.
Okay, what are you going for then?
<laughs> The papaya salad, please.
Papaya salad.
มาแล้วความเผ็ดความแซ่บความแซ่บความเผ็ดผัดผักบุ้งที่จริงใจ
โอ้อันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อุ้ยเดี๋ยวต้องเตรียมรับ challenge เขาก่อนนะคะ
เอาเร็วๆมันเผ็ดมาพี่มันดูเผ็ดจังเลยส้มตำอ่ะ
แต่มันดูเผ็ดอยู่นะหรือเขาตั้งใจทำให้มันเผ็ดกว่าปกติวะ
ใช่ไงเพราะมันคือฮอตไง
เราได้สติกเกอร์แห่งผู้รับคำท้ามาแล้วนะเอาจริงแต่ว่าผักบุ้งเธอก็ไม่ได้ดูไม่เผ็ดนะก็ดูเผ็ดอยู่
ผักบุ้งเผ็ดเลยถูกต้องเลยอันนี้เป็นผักบุ้งที่จริงใจอ่ะ
อันนี้เป็นส้มตำที่ดูจริงใจอยู่นะดูไม่ใช่ส้มตำคลุกนะอุ้ยดูเผ็ดอ่ะ
เธอลองกินดูก่อนฉันจะอันดูสีของเธอดูเผ็ดเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวบอกว่าไหวไหม
เธอลองกินดูก่อนฉันจะอันดูสีของเธอดูเผ็ดเลยอ่ะ
ดูเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวบอกว่าไหวไหม
ฉันว่าสีเธอดูเผ็ดเลยว่ะ
น้องว่าก็เผ็ดน้องว่าพี่อาจจะ
สาม
ระคายกระเพาะลองดูสักคำ <laughs> ประเมิน
เผ็ด
เป็นเผ็ดแบบน่าจะระคายกระเพาะสำหรับมนุษย์ที่แอบจิก <laughs> เผ็ดเหรอ
ไม่ชอบ
ตามนั้นรับคำท้าอุ้ยหน้าเริ่มแดงจริงๆแล้วเผ็ด
เผ็ด
ผัดผักบุ้งมันแบบมันมีกลิ่นวอกเนาะแย่งอีกมีหน้าละเขาต้องมาพร้อมน้ำประมาณนี้ทุกคนขอบคุณพี่ลูกกอล์ฟนะคะที่พามาเปิดโลกร้านของแต่งบ้านดีๆแล้ววันนี้ได้หมอนกลับบ้านขอบคุณค่ะพี่เมื่อภรรยาผมอยากได้หมอน
อร่อย วลีเนี้ยมันไม่เคยหายไป
มันจะกลับมาตลอดไป
เฮ้ยมันเมื่อภรรยาผมอยากได้อะไรแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องหมอนคนนี้ถ้าถึงบ้านแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงหยุดถามเรื่องพีชชี่มีเตียงไหมเพราะว่ากูยังไม่มีเลยนะวันนี้ที่ถ่ายนะคะขอบคุณค่ะไปคนแยกย้ายไปตามกันไว้ได้นะคะ
แซววะ